อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้เราก็ได้นำสาระดีๆนะครับที่ทั้งสนุกสนานได้รับความบันเทิงและพอดูเนี่ยก็ยิ่งได้บุญและยิ่งแชร์ไปก็ยิ่งได้บุญเนี่ยมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเรื่องของการที่ คนคนหนึ่งเนี่ย ได้เข้ามารับนับถืออิสลามโดยที่เขาเนี่ยมีประวัติมีชีวิตที่น่าทึ่งมากครับได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นที่จดจำในไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเขาจะเป็นใครนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า นะครับผมสำหรับบุคคลวันนี้นะครับที่เราจะนำเสนอเนี่ยเขามีชื่อว่า MalcolM X นะครับชื่อนี้ก็เท่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเท่ยิ่งกว่า สำหรับใครที่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนนะครับเราก็อาจจะเห็นบุคลิกความเป็น คล้ายๆกับ คนที่กล้าหาญนะครับคนที่กล้าพูดกล้าทำสิ่งต่างๆดูเหมือนเป็นนักปฏิวัตินะครับ โดยที่จริงๆเนี่ย สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยแต่เขาได้ฝากแรงบันดาลใจนะครับฝากเรื่องของอุดมการณ์เนี่ยไว้ให้กับใครอีกหลายคนทั่วทุกมุมโลกเลยทีเดียว ตัว MalcolM X นะครับหรือว่าในชื่อเกิดที่เรียกว่า Malcolm Little นะครับเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับคริสตศักราช 1925 นะครับ ตัวเขาเนี่ย มีชีวิตอยู่ถึงปี 1965 นะครับในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับก็ได้สิ้นชีวิตลง โดยที่เขาเนี่ย มีชื่ออิสลามนะหรือชื่ออาหรับเนี่ยว่าเอลฮัชมาลิกเอนซาบาตนะครับ เขาเนี่ย ถ้าเกิดเราอ้างอิงตามจากวิกิพีเดียหรือว่าข่าวต่างๆเนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักศาสนาจารย์นะแล้วก็เป็นนักกิจกรรมสิทธิมนุษยชนนะครับ ชาวมุสลิมซึ่งมีเชื้อสายนะครับเป็นแอฟริกันอเมริกันนะครับโดยเป็นบุคคลที่ได้รับความนิยมในสมัยการขบวนการการขับเคลื่อนสิทธิพลเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นโฆษกนะครับเป็นนักพูดที่มีความกล้าหาญมีความกล้าพูดกล้าทำนะครับในกลุ่ม Nation of Islam ในครั้งหนึ่งครับในอดีตครับ ตัวเขาเนี่ยเกิดที่โอมาฮานะครับรัฐเนแบรสกา ตัวบิดาของเขานะครับถูกฆ่าตาย แล้วก็ซ้ำร้ายนะครับมารดาของเขาเนี่ยถูกส่งเข้าโรงพยาบาลโดยที่ต้องรักษาอาการทางประสาท เขาใช้ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยค่อนข้างยากลำบากนะ ต้องอยู่ในบ้านเลี้ยงดูเด็กกำพร้าบางทีก็ถูกส่งไปให้กับญาติคนอื่นๆในวัยเด็กเนี่ยด้วยความที่เขาเติบโตมาค่อนข้างยากลำบากแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีไม่ได้ มีบรรยากาศความอบอุ่นของครอบครัวก็เป็นบททดสอบหนึ่งทำให้ตอนในวัยเด็กเนี่ยเขาทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหลายอย่าง โดยที่เขาเนี่ยสุดท้ายโดนพิพากษา จำคุก 10 ปีในปี 1946 นะครับ ในฐานลักทรัพย์ ในเคหสถานเวลากลางคืน ระหว่างที่เขาถูกจำคุกนะครับ มันก็ เหมือนเป็นบททดสอบที่ได้รับทำนำนะครับ ได้รับของขวัญในชีวิตอย่างหนึ่งคือ เขาได้เข้าร่วมกลุ่มชาติอิสลาม หรือว่า Nation of Islam นะครับ และนั่นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาใช้ชื่อ Malcolm แล้วก็ตามด้วย X นะครับ เพื่อสื่อว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ทราบนามสกุลบรรพชนแอฟริกันของตนอะไรเลย เหมือนเป็นการเริ่มต้นตำนานบทใหม่ของตัวเขาเอง ไม่นานนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำแล้วก็ได้พยายามขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆทางสิทธิมนุษยชนให้กับคนผิวดำในสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าจะทั้งโลกก็ตาม คือต้องเข้าใจนะครับว่าเราย้อนไปในสมัยยุคนั้นเนี่ย เรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องการเหยียดผิวเนี่ยเป็นปัญหามากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูสมัยนี้ไม่ว่าจะคนผิวสีอะไรเพศอะไรก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขใช่ไหมครับ เรามี กระบวนการทางความคิดที่ดียิ่งขึ้นมีทัศนคติที่เราปรับร่วมกันแต่สมัยก่อนเนี่ยการเหยียดเพศเหยียดสีผิวเหยียดเชื้อชาติมันหนักมาก โดยเขาเนี่ยก็มีอุดมการณ์เพื่อที่ขับเคลื่อนให้ปัญหาเหล่านี้ มันจบสิ้นลงไป พยายามให้คนผิวดำหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยลุกขึ้นมาสู้เพื่อสิทธิของตัวเองนะครับ เขาเป็นโฆษกสาธารณะขององค์กร Nation of Islam อยู่ 12 ปี เขาสนับสนุนการเพิ่มอำนาจของคนผิวดำ ความเป็นใหญ่ของคนผิวดำนะครับ หรือว่า Black Supremacy นะครับ คือด้วยความที่การแบ่งแยกระหว่างชาวอเมริกันผิวขาวผิวดำเมื่อก่อนเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงมาก ก็ทำให้เกิดการวิจารณ์ขบวนการสิทธิพลเมืองของเขาอย่างเช่นกัน โดยตัวของ MalcolM X นะครับเขายังแสดงความภาคภูมิใจในเรื่องของความสำเร็จนะครับที่เขาทำในด้านของรัฐสวัสดิการของสังคมของชาวมุสลิม โดยเฉพาะโครงการการบำบัดยาเสพติดฟรีนะครับ และหลังจากคริสตทศวรรษนะครับ ปี 1950 เนี่ย เขาก็ต้อง ถูกสอดแนมนะครับ แล้วก็ถูกฆ่าตาย แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือในปี 1960 นะครับ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันมีประเด็นอย่างหนึ่งครับ ที่มันจะสามารถโยงมาถึงการเสียชีวิตของเขาได้โยงนะครับ แต่ว่าความจริงยังไงเนี่ย ก็ Allah เป็นคนตัดสินครับ เขาเริ่มที่จะมีปัญหาแล้วกับกลุ่ม Nation of Islam นะครับ ตลอด จนที่ อีไลจา Muhammad นะครับ ที่เป็นหัวหอกเป็นอะไรก็ตามเกี่ยวกับกลุ่มนั้นครับ เหมือน ตัวเขาเนี่ย เขามีปัญหากันในวงในนะครับซึ่งอาจจะเพราะว่า อุดมการณ์ในกลุ่ม ของเขาอะไรต่างๆแต่เขาไม่ได้เสื่อมศรัทธาในอิสลามอะไรต่อใดนะครับเพียงแค่ว่าอาจจะเพราะอุดมการณ์หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันอาจจะขัดแย้งกับหลักการศาสนาที่แท้จริงทำให้เขาเนี่ยก็ปลีกออกมา โดยที่เขาเนี่ยก็ได้นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีในภายหลังอย่างชัดเจน มีการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ และนั่นนะครับก็เป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่อเป็น N H Malik N Shabazz นะครับ แล้วก็ หลังจากที่เขาท่องทวีปแอฟริกาช่วงสั้นๆเนี่ยเขาก็บอกตรงๆเลยกับกลุ่ม Nation of Islam ที่เขาเคยอยู่เนี่ยว่า ก็คงถึงเวลาที่ต้อง ออกมาแล้ว แล้วก็มาก่อตั้งองค์กรตัวเองที่ชื่อว่า Muslim Mosques INC หรือว่า Organization of Afro-American Unity ครับ ซึ่งนั่นนะครับก็เป็นยิ่งเป็นประเด็นที่ทำให้เขาเนี่ยขัดแย้งกับองค์กรเดิมมาตลอดครับ ในตลอดปี 1914 เนี่ยการขัดแย้งของเขากับกลุ่มเดิมเนี่ยก็เพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาถูกขู่ฆ่าอยู่บ่อยครั้ง จนวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับถึง ในปี 1965 เนี่ยขณะที่เขากำลังปราศัยอยู่ในหอประชุมแห่งหนึ่งในแมนฮัตตันเนี่ย ก็มีชายฉกรรจ์ ซึ่งเป็นสมาชิกจาก Nation of Islam นะครับ มาได้ ฆาตกรรมเขานะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะองค์กร Nation of Islam เนี่ยก็ได้ปฏิเสธเกี่ยวกับการลอบสังหารครั้งนี้นะครับ ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายหรือเปล่าของรัฐเนี่ยหรือของประเทศเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่แม้จะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้นะครับก็คือว่าการ ที่เราทำอะไรเพื่ออิสลามเนี่ยเราต้องมีจุดร่วมด้วยกันเราต้อง มอง มีวิสัยทัศน์ไปเพื่ออิสลามอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะองค์กรไหนก็ตามมันจะทำให้เกิดความสามัคคีกันในองค์กรแล้วก็รำลึกถึงเสมอว่าความเป็นอุมมะเนี่ยความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมีความสำคัญนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวของชายคนนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่ต้องยกย่องนับถือนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรผิดพลาดในชีวิตไปหรือไม่เบื้องหลังการเสียชีวิตเขามีความขัดแย้งกับ กลุ่มองค์กรใดแค่ไหนแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือความดีที่เขาได้ทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับอิสลามการขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนให้กับคนผิวสีเพื่อให้เป็นประจักษ์ว่าไม่ว่าคุณจะผิวสีอะไรในอิสลามนั้นเสมอภาคกัน อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมขอดุอาให้ Allah นั้นทรงตอบแทนเขาและให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์นะครับผม แล้วก็ เราคงต้องลากันไปก่อนในวันนี้สำหรับคลิปหน้าครับจะเป็นใครเราจะเอาเรื่องราวของใครซึ่งจะน่าสนใจขนาดไหนแต่มีความสนุกมีความบันเทิงและได้บุญแน่นอนเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ